ถัดไปที่เราจะมาดูนะครับคือเรื่องของอสมการทางเรขาคณิตนะ เรขาคณิตที่เราทำมาเนี่ย เกือบทั้งหมดเลยมั้งเป็นเรขาคณิตที่ระบุความสัมพันธ์ ของไม่ว่ามุมหรือด้านส่วนใหญ่นะครับก็จะระบุเป็นเรื่องของการเท่ากันเนาะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนเรื่องความคล้ายเนาะหรือว่าทฤษฎีบทที่แบบเชว่ากับเมเนลอสเนาะเกี่ยวกับการเท่ากันหมดเลยปีทาโกรัสใช่ไหมครับมีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ คราวนี้เราจะลองมาโฟกัสกับ ความสัมพันธ์ของมุมกับด้านที่มันไม่ได้อยู่ในเรื่องเรื่องของการเท่ากันเนาะแต่บอกว่ามันไม่เท่ากันนะครับคือเรื่องอสมการลองดูว่ามันมีอะไรที่เราทำไปแล้ว รู้สึกที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าอาทิตย์เนี่ยนะครับ เรามีอสมการไปอสมการเดียวนะ ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมากนะครับ เราเรียนไปเนี่ยเราเรียนแค่ อสมการของมุมภายนอกในสามเหลี่ยมนะครับ เราบอกว่าเรามีรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับ เอ บี ซี นะอ่ามีสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ แล้วเราบอกว่าเราหามุมภายนอกที่ C ทฤษฎีบทมุมภายนอกบอกเราว่ามุมภายนอกที่ C เนี่ย นะครับ ขนาด ไม่เกินเนาะ ในขนาดเท่าที่ขนาดมากกว่ามุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิด นั่นก็คือมุมสีเขียวเนี่ยใหญ่กว่ามุมสีแดงถูกไหม อันนี้นะครับเป็นทฤษฎีบทมุมภายนอกที่เราใช้ในการพิสูจน์หลาย ๆ อย่างเลยเนาะหนึ่งในนั้นรู้สึกว่าเราจะใช้ในการพิสูจน์ เงื่อนไขของเส้นขนานนะครับเพราะว่าทฤษฎีบทมุมภายนอกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้สัจพจน์เส้นขนานในการพิสูจน์เนาะมันเป็นจริง ในหลาย ๆ ที่นะครับใน ในระบบเรขาคณิตที่ไม่จำเป็นต้องมีรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมภายในรวมกันร้อยแปดสิบ เรามีละทฤษฎีบทมุมภายนอกนะครับอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่เราใช้ จากนั้นเนี่ยเรามาดูทฤษฎีบทถัดมาดีกว่า อันนี้ เราก็น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราลองกางนิ้วสองนิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนาะกางแบบตัววี คราวนี้เราสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเราเชื่อมปลายนิ้วสองอันเนี่ย เส้นเชื่อมมันจะสั้นเนาะถ้าเกิดว่าเรากางนิ้วแคบแต่เส้นเชื่อมมันจะยาวถ้าเกิดเรากางนิ้วกว้างขึ้นนะครับ อันเนี้ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ เขามันมันปรากฏการณ์ที่ชัดอะเนาะมัน เป็นเรื่องระหว่างมุมกับด้านนะครับเราจะเรียกว่า side angle inequality เนาะอสมการของมุมและด้านนะครับ เขาบอกตามนี้เลยเนี่ย บอกว่าถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยม แล้วอ่าสามเหลี่ยมนี้ชื่อว่า เอ บี ซี ด้วยนะ เอ ซี นะครับ จะยาวกว่า เอ บี มาเดี๋ยวผมขอให้มันเป็นรูปที่ยาวกว่าด้วยเนาะอ่าอันนี้ชัดเจนนะว่า เอ ซี ยาวกว่า เอ บี นะครับ ด้านนี้ยาวกว่าเนาะ เอ ซี จะยาวกว่า เอ บี ถ้าเกิดว่ามุมที่อยู่ตรงข้าม เอ ซี เนี่ยก็คือมุม B เนี่ย มันต้องยาวกว่ามุมเออมันต้องโตกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามด้านที่สั้นกว่า มุมที่โตกว่ารองรับด้านที่ยาวมากกว่าได้ เนาะอันนี้คือ ข้อสรุปของทฤษฎีบทนี้นะครับ ถ้า เอ ซี มากกว่า เอ บี อ่าไม่ใช่ถ้าเนาะก็ต่อเมื่อเนาะ เอ ซี มากกว่า เอ บี ด้านนี้ยาวกว่าด้านนี้ก็ต่อเมื่อ เอ บี ซี โตกว่า เอ ซี บี นะครับ มุมที่โตกว่าจะรองรับด้านที่ยาวกว่าได้ และด้านที่ยาวกว่าต้องถูกรองรับ ด้วยมุมที่โตกว่า โอเคนะ คราวนี้เราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้กันนะครับ เราจะเป็นเหมือนการทิ้งทวนบทพิสูจน์สไตล์ยูคลิดนะวันนี้ บทพิสูจน์มันเป็นก็ต่อเมื่อถูกไหมครับคำว่าก็ต่อเมื่อเนี่ยแสดงว่ามันเป็นจริงสองขาเนาะ มันเป็นจริงทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ ขาไปแปลว่า ถ้าเรามีด้านที่ยาวกว่าแล้ว ด้านตรงขามุมต้องถูกรองรับด้วยมุมที่ โตกว่าด้วยนะครับ ก็ขาไปเนาะ สมมุติให้ เอ ซี มากกว่า เอ บี จะพิสูจน์ว่า มุม B ใหญ่กว่ามุม C ผมขอเขียนแค่นี้เนาะเพื่อไม่ให้เพื่อให้มันอ่านง่ายนะครับ พอ เอ ซี เนี่ยมันยาวกว่า เอ บี ได้ มันทำอะไรได้เนี่ยถ้า เอ ซี ด้านนี้ยาวกว่า เอ บี ด้านนี้ เหมือนเรากลับไปตอนยูคลิดเรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือ ก็ปัดวงกลมปัดวงเวียนเราเนาะตัดให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่ามีจุด D แล้วกันฉะนั้นเราสร้างสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ ให้ D นะครับ เป็นจุด บนด้าน เอ ซี เนาะ ซึ่ง เราจะได้ว่า เอ ดี นะครับ เอ บี เท่ากับ เอ ดี เนาะ เห็นไหมคือเราสามารถปัดจุดมาได้เพราะว่าตรงนี้มันสั้นกว่าใช่ไหมครับ นี่โอเคไหม เอ บี มันสั้นกว่า เอ ซี ดังนั้นเอา เอ ดี เนี่ยให้มันเท่ากับ เอ ซี ได้แล้วมันยังอยู่ในด้านนี้ เนาะ จะได้ สามเหลี่ยม เอ บี ดี นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ดังนั้นมุม เอ บี ดี เนาะมุมที่ฐานจะเท่ากับมุม เอ ดี บี นะครับ มุมที่ฐานเนาะ สีแดงเท่ากันนะครับ ผมจะทันไหมเหลืออีกสามนาทีซูมมันบอก ทำไมวันนี้ซูมมันตัด <laughs> ที่สี่สิบนาทีผมก็งงนะครับ ทางที่จองแล้วเนาะ เอ บี ดี เท่ากับ เอ ดี บี นะครับ คราวนี้ เอ ดี บี เนาะ มันเป็นมุมภายนอกของสามเหลี่ยมนี้ถูกไหม จากทฤษฎีบทภายนอกนะครับ จากทฤษฎีบท มุมภายนอก เราจะได้ว่ามุม เอ ดี บี เนี่ยที่จริงมันเป็นมุมภายนอกเนาะแล้วมันจึงใหญ่กว่ามุม ที่อยู่ข้างนอกก็คือมุมนี้ มันใหญ่กว่ามุมสีม่วงแน่นอน มุม เอ ดี บี ใหญ่กว่ามุม ดี ซี บี เนาะ แต่ ดี ซี บี เนี่ยมันเท่ากับ เอ ซี บี ใช่ไหมเอ่ย เราแค่ต่อแขนของมุมถูกไหมครับ ดังนั้นเราบอกว่าเรามีสีแดงเนาะ เอ บี ดี เท่ากับ เอ ดี บี แต่ เอ ดี บี เนี่ยใหญ่กว่า เอ ซี บี ดังนั้นอะไรครับ ดังนั้น มุม เอ บี ดี จึงใหญ่กว่ามุม เอ ซี บี ด้วยเนาะ เอ บี ดี ใหญ่กว่า เอ ซี บี ด้วย แต่แค่นี้มันยังไม่พอเนาะเพราะเราต้องพิสูจน์ว่ามุม B ทั้งหมดเนี่ย มุม เอ บี ซี ทั้งหมดเนี่ยมันใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เป็นปัญหาเนาะเพราะว่า เอ บี ซี เนี่ยมันใหญ่กว่า เอ บี ดี อยู่แล้วนะครับ แต่เรามีว่า มุม เอ บี ซี นะครับ มันใหญ่กว่า เอ บี ดี ด้วยเนาะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้นะครับว่า เอ บี ซี ใหญ่กว่าทุกอันหมดเลยเนาะใหญ่กว่า เอ บี ดี ซึ่งใหญ่กว่า เอ ซี บี ด้วยนะครับตามต้องการ อันนี้คือขาไปเนาะ เราได้ว่ามุมที่ เราจะได้ว่าด้านที่ยาวกว่าถูกรองรับด้วยมุมที่โตกว่า ด้านที่ยาวกว่าคือ เอ ซี นะครับดังนั้นมุมที่รองรับคือมุมนี้จะ ถูกรองรับด้วยมุมที่โตกว่าด้านที่สั้นกว่าเนาะ อะเดี๋ยววันนี้ผมขอ พอแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ขากลับเนาะที่ขากลับมันใช้เวลาไม่เยอะแต่ว่า ซูมมันจะตัดเราแล้วนะครับแต่เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องเนาะโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธครับเดี๋ยวมีกันบ้านต้องส่งด้วยนะวันพุธเอามาส่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม